สวัสดีจ้าเพื่อนๆทุกคนมาพบกับป้าตุ้มอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ป้าตุ้มก็ พามาเข้าครัวเหมือนเดิมจ้ะ วันนี้ป้าตุ้มจะพาเพื่อนๆมาทำ ต้มโคล้งปลาดุกจ้ะ ปลาดุกย่างสองตัว ปลาดุกย่างสองตัว เมื่อวานก็ไม่ได้ลงคลิปเนาะป้าตุ้มไปขายของไม่มีคลิปจะลง อันนี้ก็จะมืดๆหน่อยจ้ะว่ามัน6 โมงแล้วจ้ะเพื่อน6 โมงเย็น เดี๋ยวป้าตุ้มก็จะเอาข่าตะไคร้แล้วก็พริกขี้หนูแห้งกระเทียมหัวหอมเดี๋ยวป้าตุ้มเอาไปคั่วก่อนจ้ะเพื่อนเอาไปคั่วให้มันหอมก่อนเนาะ เครื่องปรุงของเราก็ปรุงแบบ ตามใจตัวเองนะจ๊ะแต่ ใช้น้ำมะขามเปียกจ้ะ มาดูกันเลยค่ะ เกลือ น้ำตาลหน่อย โอ้ย น้ำมะขามเปียก ก็ใส่ผงนัว แล้วก็ใส่ ผงปรุงรสเนาะ นี่คือปรุงเรียบร้อยแล้วจ้าเพื่อน ก็ใส่ปลาลงไปน้ำเดือดแล้ว ปลาดุกสองตัว โอเค แซ่บอีหลี เสร็จเรียบร้อย ใส่ต้นหอมผักชีลงไป โอเค เสร็จแล้วจ้าเพื่อนๆ ปลาดุกต้มโคล้ง อร่อย แซ่บแซ่บ มาเด้อจ้า ก็สำหรับคลิปนี้กับป้าตุ้มก็ฝากเพื่อนๆ แค่นี้เด้อจ้า ฝากเพื่อนๆ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ป้าตุ้มด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย